โอเค
สวัสดีครับ เอาเลยบอก วันนี้มีโอกาสนำเครื่องผสมอาหารรุ่น 300 กิโลนะครับ ให้ ทางร้าน อะไรนะ
เจริญทรัพย์ ร้านต้นไม้เจริญทรัพย์
อ๋อร้านต้นไม้เจริญทรัพย์นะครับอำเภอธาตุพนมนะครับ วันนี้ก็ รุ่นนี้คุณลูกค้าเลือกใช้มอเตอร์ 3 แรงนะครับ 3 แรงแล้วก็มือฝึกทด ครับตัวถังสแตนเลส รับประกันให้ 1 ปีนะครับผม วิธีการบำรุงดูแลรักษานะพี่เนาะ ก็ทำการผสมเราต้องเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อนเนาะเปิดเครื่องปุ๊บให้เครื่องทำงานแล้วก็ใส่ส่วนผสมเข้าไปผสม ทีนี้ จุดที่เราต้องดูแลประจำเลย ถ้ามีการผสมทุกวันคืออัดจารบี
ของลูกปืน
หากระบอกจารบีที่มันเป็นยางอ่อนเนาะ
ครับ
เสียบเข้าไป
คออ่อน
คออ่อน ตัวหนึ่งประมาณ200กว่าบาทนี่แหละ เสียบเข้านี่แล้วก็ บีบเข้าไป และอีกตัวหนึ่งตัวนี้
ตรงลูกปืนตุ๊กตานะคะ
ครับ มันมี1 2 3 4 จุดอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
ลูกปืนตุ๊กตา ครับตัวน้ำมันเครื่องเนี่ย ใช้กับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เบอร์90
น้ำมันเกียร์ได้เนาะ
น้ำมันเกียร์เบอร์90เนืดๆได้ครับ
น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองได้ไหมครับ ลองใส่ดู
แบบเนืดๆใช้ได้หมด อันนี้ใส่น้ำมันเครื่องมาแล้ว ก็ประมาณเป็นปีนึงหรือมั้งในเปลี่ยนเพราะว่ารอบเราไม่ได้รอบเร็วเนาะ
เวลาเติมเยอะไหมครับ
เติมไม่เยอะพี่เติมแค่นิดเดียว
อ๋อพอให้เลี้ยงเนาะ
พอให้เลี้ยงมันดูดเกลียวมันดูดขึ้นมา
โอเค
ครับผมก็สังเกตไฟ ถ้าใส่ไปเยอะไฟเราเป็นยังไง ต้องต่อไฟให้แม่นยำฝั่งโน้นเนาะ
ครับ
เริ่มใหม่
ถ้าใส่วัสดุเยอะๆน่าจะมีปัญหาอยู่ครับ
ครับลองใส่ดู และสังเกตว่าขนาดนี้ไหวไม่ไหวอย่างนี้นะ
ครับ
ครับลองดูมอเตอร์เรา แต่ถ้าเป็นผสมอาหารวัวผมไม่แนะนำมอเตอร์รุ่นนี้
ครับ
มันอย่างไม่น้อยก็ต้องเป็นมิซู เพราะว่า ของวัวเขาจะหนักกว่านี้นะมีทั้งหญ้าสับ ฟางสับ
ต้องผสมน้ำแล้วต้องเอาน้ำราดด้วยป่ะ
แล้วก็มีเหนียวเหนียวพวก กากน้ำตาลอะไรพวกนี้
ไม่ ผสมน้ำได้ไม่มีปัญหาแต่ที่หนักคือหญ้าสับฟางสับ
ฟางสับ <laughs> นี่เห็นแต่บางๆนี่เวลาโอ้แน่นมาก ครับผม
ผสมเปียกผสมน้ำผงได้หมด
ครับผมอันนี้เราลองเครื่องนี้เนาะ ครับผมเรามาลองเครื่องฟรีกัน